สวัสดีครับ น้ำท่วมนะครับ มันต้องจะอีกอ่ะ บ่มีน้ำเมินแล้วนะครับเมินแต่ว่า หลายเดือนแล้ว เข้าในนาก็ เต็มไปด้วย น้ำบ่มี เนาะวันนี้มีน้ำแล้วขอบคุณคือน้ำจะท่วมก็บ่เป็นหยัง มีน้ำที่ไหนความอุดมสมบูรณ์ก็มีที่หั่นนะครับ มาเลยครับน้ำท่วมนะครับแต่ดีใจท่วมก็บ่เป็นหยัง ดีกว่าน้ำบ่มี เนาะ วันนี้มันผ่อบรรยากาศนะครับ น้ำท่วมในน้ำ ในห้วยในคลอง เนาะนี่ดูนี่ ข้าว น้ำลงมาเริ่มมานักขนาดครับไหลลงมานักเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ดูครับดูบรรยากาศครับ ขอบคุณจริงๆภาวนาหลายคืนแล้วผมบอกโต๊ะสเตอร์ น้ำในห้วยในนาให้แห้งหมดนะ วันนี้ก็ ฝนตกมาวันสองวันน่ะน้ำท่วมมานะดีแล้วขอบคุณแต่ถือข้าวจะเสียหายก็บ่เป็นหยังแต่บ่ใช่เสียหายทั้งหมดทั้งมวลหรอกมันเสียหายนิดเดียวบ่ได้ไม่เป็นไรดีกว่าน้ำไม่มี นะครับอันนี้ จะเป็นน้ำจะเป็นในนานะครับในนาเป็นแถวเลยนะครับในห้วยก็ชิดไซนิดหน่อย ก็ตอนนี้ก็เต็มด้วยน้ำเนาะเต็มด้วยน้ำเลยนะครับ ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศครับ วันนี้ ขอบคุณจริงๆน้ำท่วมเนี่ย ในรอบ15 ปี ขอบอกแก้วนะครับ ไม่ได้ตกนานแล้วนะครับหลายปีแล้ว น้ำบ่ท่วมอย่างนี้หลายปีแล้วน้ำท่วมอย่างนี้ก็ดี ทำให้ข้าวเฮานี่สมบูรณ์จะไต่พ่องก็บ่เป็นหยังธรรมดาของชีวิต ชีวิตไม่สมบูรณ์เต็ม 100% ดีกว่า ฝนไม่มีน้ำไม่มา ดูบรรยากาศครับ วันนี้เรามาในทุ่งนามันดูบรรยากาศน้ำท่วมในนา นะครับ มันต้องอย่างอี เพราะวันนั้นหลายคืนหลายเตื้อแล้วผมก็บอกมาสักเตื้อ มาวันนี้ ผมก็ตกประมาณสักวันสองวันน่ะ ทั้งวันทั้งคืน เย็นๆวันนี้นี่วันที่อะไรนั่นที่25วันที่25วัน อะไรนะวันพุธนะครับ วันพุธน้ำท่วม บรรยากาศดี ไทยร่มเย็น ทำให้ข้าวไหลต้นก่อนตายแต่บ่ตายเถอะ มันก็ต้องโดนน้ำแบบนี้เพราะมันไม่ได้กินน้ำเป็น หลายเดือนแล้วนะครับ ดูครับดูบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศครับ เมื่อกี้อะไรแวบๆอ่ะ พอพี่มาพอสักกันเลย โอ้มะกล้วยกานะครับ เนาะมะกล้วยกา ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงก็ มะกล้วยเปาะนะครับมะกล้วยเปาะมะกล้วยเปาะมะกล้วยเปาะ เมาะกล้วยเปาะเมาะ กินแล้วก็เมาะขนาด ดูครับ ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศน้ำท่วมครับ ในนาเสียหายก็บ่เป็นหยัง